เด็กๆเคยสงสัยไหมว่าพระอัญญาโกณฑัญญะเป็นใคร หนูสงสัยค่ะ ว่าแต่เขาเป็นใครคะ พระอัญญาโกณฑัญญะมีชื่อเดิมว่าโกณฑัญญะ เป็นบุตรของพราหมณ์ผู้มั่งคั่ง เกิดที่หมู่บ้านโทนวัตถุ กรุงกบิลพัสดุ์ แคว้นสักกะ และท่านยังเป็นพราหมณ์ประจำราชสำนักสักยะ และเป็นผู้เดียวที่ทำนายว่าเจ้าชายสิทธัตถะจะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแน่นอน และท่านคือหนึ่งในปัญจวัคคีย์ที่ติดตามอุปัฏฐากะพระบรมโพธิสัตว์ ขณะทรงบำเพ็ญทุกกิริยา และหนีไปอยู่ที่ป่าอิสิปตานมฤคทายวัน เมื่อพระโพธิสัตว์ทรงเริ่มบำเพ็ญทุกกิริยาแล้ว เพราะคิดว่าพระโพธิสัตว์ทรงละความเพียรแล้ว
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อ๋ออย่างนี้นี่เอง และเมื่อพระโพธิสัตว์ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วพระองค์ก็เสด็จไปโปรดปัญจวัคคีย์ ครั้งแรกเหล่าปัญจวัคคีย์ไม่เชื่อว่าพระองค์ตรัสรู้แล้ว แต่ด้วยพระบารมีธรรมของพระองค์ ประกอบกับทรงถามว่า ก่อนหน้านี้พระองค์เคยบอกไหมว่า พระองค์ตรัสรู้แล้ว พวกปัญจวัคคีย์จึงฉุกคิดขึ้นมาและยอมฟังธรรม หลังจากได้ฟังธรรมจักกัปปวัตตนสูตร จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พราหมณ์โกณฑัญญะบรรลุธรรมและเป็นพระโสดาบัน และต่อมาบรรลุเป็นพระอรหันต์เมื่อได้ฟังอนัตตลักขณสูตร เมื่อท่านบรรลุธรรมแล้ว พระบรมศาสดาทรงอุทานว่า อายายาสีวตโพ โกณฑัญญโพ แปลว่าโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ อัญญาโกณฑัญญะจึงเป็นชื่อของท่านตั้งแต่นั้นมา พราหมณ์โกณฑัญญะได้บวชเป็นพระภิกษุองค์แรกในพระพุทธศาสนา และเป็นองค์แรกที่บวชแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทา การบวชที่พระบรมศาสดาประทานให้โดยตรัสว่า เธอจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมอันเรากล่าวดีแล้ว เธอจงประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิด และในเวลาทรงแสดงธรรม เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับอยู่บนพุทธอาสน์ที่จัดไว้ตรงกลาง พระสารีบุตรนั่งด้านขวา พระโมคคัลลานะนั่งด้านซ้าย พระอัญญาโกณฑัญญะที่มีที่นั่งพิเศษของท่านอยู่เบื้องหลังของอัครสาวกทั้งสอง ส่วนพระภิกษุอื่นนั่งแวดล้อมอยู่รอบๆ จากนั้นท่านได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดาว่า เป็นเอตทัคคะ ผู้เป็นเลิศในด้านรัตนยู หมายถึงเป็นผู้บรรลุอมตะธรรมก่อนสาวกรูปอื่น ท่านเป็นผู้ยินดีในความสันโดษ กราบทูลลาพระบรมศาสดาไปใช้ชีวิตในป่าหิมพานต์ถึง สิบสอง ปี พักอาศัยอยู่ริมสระมันทากินีโปกขรณี ซึ่งเป็นถิ่นของช้างตระกูลฉันททันประมาณ แปดพัน เชือก โดยมีช้างเหล่านี้คอยดูแลอุปถากะอยู่ เมื่อท่านเห็นว่าอายุสังขารกำลังจะหมด ท่านจึงเหาะไปเฝ้าพระพุทธองค์เพื่อทูลลาปรินิพพาน โดยขอไปปรินิพพานใกล้ๆโขงช้างที่อุปฐากะท่านมาเป็นเวลา สิบสอง ปี ขณะที่ท่านปรินิพพาน ต้นไม้ทุกต้นในหิมวัตนประเทศออกผลบูชาท่านพร้อมกันเป็นอัศจรรย์ สุดท้ายพระบรมศาสดาทรงบรรจุพระธาตุของพระอัญญาโกณฑัญญะ ซึ่งมีสีเหลืองดอกมะลิตูมไว้ในพระเจดีย์สีเงินยวงที่แทรกแผ่นดินขึ้นมาด้วยพุทธานุภาพ เพื่อให้มนุษย์และเทวดาได้กราบไหว้บูชา ครูว่าเด็กๆก็คงรู้จักพระอัญญาโกณฑัญญะมากแล้ว และพระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยยังมีคุณธรรมที่ควรนำเอามาเป็นแบบอย่างอีกด้วยนะ ว้าว สุดยอดไปเลย แล้วมีคุณธรรมอะไรบ้างเหรอคะ คุณครูช่วยบอกพวกหนูได้ไหมคะ ได้สิจ๊ะเด็กๆ หนึ่งเลยเนี่ย ท่านเป็นผู้มีประสบการณ์รอบรู้มาก สอง เป็นผู้มีความสันโดษ สาม เป็นผู้มีปัญญาแก่กล้าสามารถรู้ธรรม สี่ เป็นผู้มีเหตุผล และห้าเนี่ย เป็นผู้ที่วางตัวตนเหมาะสมมากเลยแหละ